ก็สวัสดีชาว Meta Human ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ build ที่สามารถพาเราไปได้ทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์อีเวนต์หรือว่าการยิง Prime War การลง Securement Silo การลง Monolith build นี้ก็จะพาเราไปได้อย่างสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกับเพื่อนกับทีม หรือว่าจะเป็นการโซโล่นะครับ build นี้ก็จะพาเราไปได้อย่างชิวๆ ซึ่งปืนที่เราใช้ก็จะเป็นเวกเตอร์น้ำแข็ง หรือชื่อเต็มก็จะเป็น เค วี เอส บี อาร์ Accelerator นะครับ ซึ่งปืนนี้มีความสามารถยังไงก็คือ เมื่อทำการ Critical Hit มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ Trigger Frost Vortex และเมื่อมีการ Trigger Frost Vortex ก็จะรีกระสุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน mod ที่เราใช้ก็จะเป็น mod สายรีเลือดก็เป็น Frosty Blessing ก็จะทำการรีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการ Trigger ครับ สิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็น่าจะจาก Max เอช พี ส่วนชุดที่ผมใช้ก็เลือกใช้ของในส่วนของ Set Savior แล้วก็ Lone Wolf แล้วก็ในคีย์ก็จะเป็น Frost Tactical Vest นะครับ ก็เป็น สาม เซตนะ Savior สอง Lone Wolf สาม แล้วก็คีย์หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ ส่วนปืนที่ใช้คู่เป็นปืนรองก็ผมจะเลือกเป็น ดี อี ห้าสิบ Wi-Fi ก็เหมือนมีหน้าที่แค่แปะ buff เฉยๆส่วนอาวุธ melee ก็แล้วแต่ชอบครับ เดี๋ยวของเราก็จะใช้ mod ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนมากจะเป็น mod ทั่วไป อย่าง Fateful Strike ในส่วนหัวหน้ากากก็ผมจะเลือกเป็น Lingering Frost ครับ แล้วที่เหลือก็จะประมาณนี้เลย ไปกันไวๆนะ อ่าแล้วขอเสริมนิดนึงในส่วนของรองเท้านะครับ ถ้าใครไม่ใช้ Slow and Steady ก็เลือกใช้อันนี้ก็ได้ เพราะเมื่อเราทำการสังหารศัตรูสองตัวก็จะ refill ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมมองว่าปืนเราก็ refill เร็วอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่กันเหนียวหรือว่าเอาความชัวร์ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ก็ Effect Trigger หน้าตาหรือว่าผลลัพธ์ออกมายังไงเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ เรามี max กระสุนอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ครับ อ่า เรายิงไป อ่ะ เนี่ย เมื่อมีทำการ trigger นะครับ กระสุนก็จะรีขึ้นมา และเมื่อเรายิงรัวๆก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่า เรามาถึงประตูหน้าไซโลละ เดี๋ยวเราลงไซโลกันเลยครับ ก็เลือกลงในระดับโปรคือบิวนี้พาเราไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับ เราทำการ buff ด้วยการกิน Utter Delight ครับ แล้วก็กินในส่วน Living Armor แล้วก็กดกินเบียร์ อ่ะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วเราก็วิ่งลุยได้เลยครับ กับบิวนี้ก็จะเปลืองกระสุนหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเล่นได้สบายมาก แบบยิงอย่างเดียวแล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยยิงอย่างเดียว ก็มาถึงห้องลับแล้วนะครับ ส่วน puzzle ตรงนี้ก็ดูตามเงาได้เลยครับ คือหมุนให้เหมือนเงา แต่ว่า ผมก็จะใช้เทคนิคที่ว่าเราหมุนเป็นอย่างนี้ครับ สอง อันนี้สามนะครับ อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สาม สลับกันไปนะครับ แล้วก็อันนี้สอง ส่วนอันสุดท้ายนี่ไม่ต้องหมุน ครับ เมื่อบอสออกมาครับ เราก็กดเรียกเดเวียนเลย แล้วก็ trade บอสได้เลยครับ เดี๋ยวอาจจะยิงแปะ buff ไปนิดนึง โอเค ก็เคลียร์ที่เหลือ โอเค แล้วก็ไปกันต่อครับ โอเค เราก็มาถึงห้องบอสแล้วนะครับ นี่ก็ไม่ยากครับ ยิงอย่างเดียวเลย คือบิวนี้มีหน้าที่แค่ยิงอย่างเดียว อ่ะ เลือดเราลดเราไม่ต้องกลัวครับ เรายิงสวนไปเลยครับ โอเค ยิงไม่เข้าแล้วอ่ะ นี่ก็เคลียร์ puzzle ครับ ก็ยิงไอ้สีเขียวๆนี้สามอัน โอเค แล้วก็ยิงต่อเลยครับ ยาวๆ ยิงอย่างเดียวครับบิวนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับบิว ไอซี่เลน ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า